กันนั้นสั่นเดินไปน้ำกัน อ้าวให้ลูกให้หลานได้บายอ้อย่อคู่กันสักก้อนบัดนี้นะ โอเคได้ละ โอ้โอ้โอ้เปลี่ยนแค่ไหมมันบ่ทันได้ชิน ปกติใส่แค้นซี่วันนี้มาใส่แค้นบีอีแม่เอ้ยลำใส่แค้นนี่ยากเติบอยู่ โอ้โหนะ มื่อนี้แดดร้อนนะเด้อมื่อนี้มือบ้านแค่นี้เนาะเย็นเย็นเย็นอยู่ช่วงบ่ายๆ โอ ละนอ ลวสาธุสาธุสาธุนะโมเมสัมปพุทธานังตัณหังกโลทีปังกโลโกนทัญโยเลวัตโตโสพิปิโตอโนมตัสสีละสาธุเดอข้าขอไหว้ถึงคุณพระคุณสงฆ์ทั้งคุณองค์คุณเจ้าคุณเขาคุณป่าคุณนาคุณสวน คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณแม่พระธรณีเทวดาอินพรหมดินน้ำดอกลมไฟนางหน่อยเมฆลาละสาธุเด้อผู้ขาลำในวัดก็จะให้เป็นกรรมผู้ขาลำในธรรมขอจงมาประทานพรยามถวายคำก่อนให้มันเลื่อนตามของ มายาวยาวมายาวยาว โอ้ ละน้อ พระคุณเอ๋ย เอาหานี้กระจังสันละจะมาสาธุเด้อข้าขอน้อมือนอพนมเสียงก็กระหม่อมขอนั้นละขอพระน้องนอบในพระไตรแก้วด้วยซ้ำวายนี่ไปหมดทุกกรรมคุณแห่งพระไตรนั้นขอเด้อแม่ให้กำจัดโดยภัยเรียมบังกวงกันคุณพุทธธรรมโมตังสังโฆของโลกกับนั้นละกาตะกูแองตนไปสามเงาห่มโพอีกันหนึ่งละตานาไตโกดโพใหญ่ไปนาขอน้อมในขอถวายวันทาละดึกถึงกระดึงนาเท วบุตรทั้งหาพระเทวดาทั้งสี่จังสันละธรณีนากาแม่นางน้อยเมฆลาท่านพระอินทร์ผู้เนาอยู่ฝ่ายดิ่งดำแลเห็นมือนี้ละมือนี้จิตจำเป็นสีเกาตื่นเชิญนอกก็ย่อมือขึ้นไปยืนตรงคงทีตั้งนั้นละตั้งสติเทียงปะปะดมนิ้วใส่เสียงทุกสิ่งเพียงก็น้อมนบวันทาไหวดอกแม่ไหวแต่คุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์บ่ผ่านกายขอไหวคุณตาใจซุ้มเสียไปคือดึงเดิมดวงดวงนั้นละดวงวิญญาณท่านนั้นได้หันเจ้าเท้ามาคุณพระพุทธในสถิตอยู่หน้าพระธรรมอยู่ทางหลังคุณเด้อแม่คุณพระสงฆ์มาบักแวดระวังขัวสายตั้งหน้าได้เจ้าไปทางบนรีบด่วนหน้าได้เจ้าไปทางบนรีบด่วนได้ส่วนพระพระพรหมน้อมกล่าวเตือนจิตจำเป็นจังเกินเชิญท่านยามหอขอดอกพ่อขอให้มาดูแลแก่กับผมผู้เขาปัญจสิงห์ก้อนเก่าในสวรรค์ชั้นสี่ศิลปะดนตรีผู้ประสิทธิ์ประสาทใดกับพรใดแต่สวรรค์นึกกันใดก็ให้ได้ดังนั้นกากันท่านการให้ดอกก็ให้สักยานลงมาสอยเดือไทยอยู่ทางนี้อยู่เวทีก็ไหวละบอนหาอ่อนแนวเสียงนี้ใส่บีแววแก่ปัญหาเฉพาะได้5 ถึง 1 2ออกเป็นแสงลูกมองเหลียวสองมองหรือไทยให้เสียงใส่คนลือทั่วแดนดังก็ไปเสียงห้องเสียงเห่าไปเศร้าก่อนย้อนใส่แค่นี้จะไก่บาดรอจังหวะเข้าใส่กันสาธุเด้อท่านพระอินทร์อยู่สั่นเป็นใหญ่ในสวรรค์เวทดอกพอเวสุวรรณเมืองอย่างผู้รักเราได้นำให้มาตามมากับกระผมลำเดียวสองบอนนี่สีลำสีลองกับคนห้องโหน้ำวางจังสีก็ให้ก้องอีกซ้ำลำมวนชวนฟังให้ดอกก็ให้เสียงดังดีดเดือดละเหตุใดหรือถึงวันนี้ถึงข้าวสู่ไปสงครามฝีปากยานันละยากระดักกระดิ่งได้ให้ใจกาเก่งทานคุณอาจารย์กูเขาสอนเท่าแต่ก่อไก่จะได้ไก่จากกันกับลำลองสองเดียวลำภาคเกี่ยวประจันแข่งแข่งงงตั้งเด้อแม่ตั้งแต่กบถึงปลายกูสู่ได้บ่เดินใจจังสันละสะบองไว้ปานหนักอะไรต่างตรงแข่งขอให้แข่งหนึ่งนาปัญญากาเดินใดปัญญากาเดินใด ถ้าคอยๆไปเด้อมารับอวยพรเด้อไปนี่เด้อ
มื้อนี้ข่อยไปแห้งบ่ได้แท้ๆล่ะ
ดีแล้วล่ะ กันไปแห้งแล้วมันสิมาต่ำข่อยสันเด็ดแล้วเนี่ย เศร้าไปเก็บขา บ่ทันได้เศร้าปานใดติ กันบ่เศร้าก็สิคอยอุ้มเมาสะดอกว่า คือเห็ดเอาเตาะอยู่แต่สันเด็ดแล้วเนี่ย เนาะ เบิ่งยามใดงามยามนั้นแม่ไปรับกูกันไหนหันแล้วก็ได้